บรรยากาศครึ้มๆค่ะ บ้านยายฝนตกติดต่อกันมาหลายวันแล้วค่ะ ลมพัดเย็นสบายดี สาวสวย ก็มาเข้ากล้องด้วยวันนี้ พาชมบอนฟอร์มก่อนนะคะวันนี้ <laughs> ฝนตกดีเนาะ ใบไม้ต้นบอนสียายก็ชอบเลยค่ะเนี่ยเป็นใบแตกสะพรั่งออกมาแบบนี้เลย ยายได้เข้ามาในนามปาเต๊ะ แต่ยายไปเทียบดูแล้วไม่น่าใช่ค่ะเพื่อนๆกระถางนี้ ชินบัญชรบอนเก่าบอนโบราณสะพรั่งเป็นกอเต็มแบบนี้อีกเหมือนกันค่ะ สวยมาก แต่ละใบ สวยงามค่ะเนี่ย สีสันแบบนี้เลย กอเพียบเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ได้กระถางใหม่เนาะ <laughs> กระถางนี้ค่ะ อันนี้ก็เริ่มเป็นกอใบดกแล้วค่ะปลูกมาปีกว่าละ หน้าใบเริ่มกัดสีสวยออกมา ลวดลายแบบนี้เลย เรืองพระนารายณ์ค่ะบอนเก่าบอนโบราณ ที่ยายตามหามาเลี้ยงอีกชนิดหนึ่งไปเห็นสวนบอนเขาเลี้ยงแล้วสวยเนาะยายก็อยากจะได้ อันนี้ สะพรั่งอีกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆอัปเดตให้ชมเนาะของเก่าของเดิมนี่แหละดู ความสวยฟอร์มกอใบดก มณีจันทร์ค่ะ สวยมากเป็นกอแบบเร่งด่วนค่ะเนี่ย <laughs> ยายทำกอแบบเร่งด่วนก็คือแยกเข้ามาจากกระถางเดิมแล้วเอามาลงหลายๆหัวในกระถางเดียวกันแตกกอให้ชมไวทันใจดีมากเลยค่ะ สีสันก็สวยด้วย อันนี้อีกกระถางหนึ่งมณีจันทร์โออันนี้ด่างค่ะเพื่อนๆนี่ป้าย สวยมากเลย กระถางนี้ สีใบเขาจะสดดีมากเลยค่ะมณีจันทร์เหมือนกัน สีสันหน้าใบเขาเขียวก็เขียวเข้มแล้วก็เม็ดความเม็ดหน้าใบเขาชมพูก็เข้มดีมากเลย อันนี้กระถางนี้ย้ายให้เขาแค่2หน่อเนาะไม่แย่งอาหารกัน <laughs> สีสันก็เลยจะออกมา ได้ใจดีมาก กระถางนี้พญาพิเภก ดูค่ะใบนี้งอกออกมาใหม่ หน้าใบออกมาสีชัดเจนเข้มสวยแบบนี้เลยเขาจะคล้ายๆกับทศกัณฐ์ค่ะเพื่อนๆแต่ทศกัณฐ์สีเขาจะไม่เข้มขนาดนี้หน้าใบอันนี้หน้าใบเขาออกมาสีสันสวยได้ใจมาก เลี้ยงปีแรกนี่ไม่ค่อยสวยค่ะเพื่อนๆค่อนข้างจะแตกกอก่อน แต่พอปีที่2มานี่ หัวเขาคงจะใหญ่เนาะงอกขึ้นมาใหม่สีสันออกมาหน้าใบสวยแบบนี้เลยเส้น หน้าใบเขาเป็นสีเขียว กระดูกเขามีทั้งเขียวทั้งแดงสะดือเป็นสีแดงอมม่วงค่ะเพื่อนๆแล้วก็หูตรงนี้เป็นแบบนี้ค่ะ ยายเห็นแม่เขาสวยยายก็เลยเอฟเข้ามาเลี้ยงค่ะ <laughs> แล้วก็สวยสมใจจริงๆเลี้ยงแรกๆไม่ค่อยสวยก็ยังหวั่นๆอยู่ค่ะ โอ้ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ บอนเก่าบอนโบราณเนาะก้านเป็นสีดำ ยักษ์เบญจกายหน้าแดงหน้าหวานค่ะอันเนี้ยแตกกอเก่งแล้วก็สีสวย หน้าใบออกมาสวยแบบนี้เลย แต่ใบเขาไม่ค่อยจะหนาค่ะใบบางๆแต่แตกกอเก่งค่ะเพื่อนๆแล้วก็สีสวยด้วย <laughs> ดูใบนี้อู้ ลวดลายหน้าใบออกมาชัดสวยมากเลย นางยักษ์เบญจกายค่ะ บอนเก่าบอนโบราณเลี้ยงเอาไว้ชมทนแล้งทนแดดทนฝนดีค่ะเพื่อนๆเลี้ยงนอกตู้เนาะ งอกขึ้นมาใหม่ปีนี้มีแต่สีสวยๆแจ่มๆเลยค่ะ กระถางนี้บอนเก่าบอนโบราณอีกกระถางหนึ่งครั้งที่แล้วทำไป มีใบงอกเล็กใบน้อยแล้วก็ใบนี้ใบใหญ่อยู่ใบเดียวตอนนี้ดูนะคะงอกขึ้นมาสวยแบบนี้เลย ใบใหญ่ หนาทรงใบสวยค่ะเพื่อนๆสุนทรภู่ค่ะ โอ้สมกับที่ยายนำเข้ามาเลี้ยงและรอคอยชมความสวยเขาเลยค่ะลวดลายหน้าใบเขามีหลายสีค่ะเพื่อนๆเนี่ยกัดออกมาเขียวก็มีแดงก็มีชมพูก็มี เส้นกระดูกสะดือเป็นสีชมพูเข้มค่ะสวย แข็งแรงมากใบแข็งใบหนา ด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนที่ยายเห็นแม่เขาที่สวนบอนเขาขายน่ะเนาะ ยายเห็นความสวยเขาก็เลยเอฟเข้ามาเลี้ยงแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะเนี่ย <laughs> ท้าวกบิลพรหม ใบนี้ใบเก่าเริ่มมีอาการแล้วค่ะเนี่ยตะกแตนแทะแล้วก็สูงวัยแล้วด้วยงอกใบนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะเพื่อนๆความป้ายไม่โหดเท่าไหร่ ยายชอบค่ะบอนชนิดเนี้ยบอนเก่าบอนโบราณที่แข็งแรงแต่เขาไม่ค่อยแตกกอนะคะชอบตรงที่ว่าหน้าใบเขาจะสีเข้ม ความเขียวก็เขียวอี ความป้ายสีชมพูก็ชมพูเข้มไปเลยอะ่ะ สวยมากแล้วก็แข็งแรง แต่ไม่ค่อยแตกกอ โอ้มีดอกค่ะเพื่อนๆดู แยกหน่อออกมาใหม่ไม่มีใบแต่มีดอกอย่างเดียวค่ะโอ้ ปกติถ้าเขางอกนี่เขาจะงอกใบเลี้ยงออกมาก่อนเนาะแล้วค่อยมีหน่อแทงออกมาข้างๆกันนี้ มีใบใหม่ออกมาอีกหนึ่งใบแล้วค่ะบอนอดีตเคยแร อู้ใบนี้ออกมาสีสันสวยค่ะเนี่ยเพื่อนๆสีแจ่มชัดดีมากเลย Volcano ค่ะ Volcano นี่แปลว่าภูเขาไฟเนาะ <laughs> ใบนี้ยิ่งเลี้ยงยิ่งโตยิ่งใหญ่ใหญ่โตมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนที่เขางอกขึ้นมาเป็นหลอดน่ะ ยายจำเขาไม่ได้ค่ะพอเขากางใบออกมา ก็จำไม่ได้อีกเหมือนกันนึกอยู่นาน พอมาเห็นความป้ายเขาตรงนี้นึกออกเขาเป็นบอนอดีตเคยแรที่เคยเลี้ยงนอกตู้แล้วความด่างความป้ายเขาไม่ค่อยชัดเจนนำไปเลี้ยงในตู้ความด่างความป้ายเขานี่แยกออกมาชัดเจนเลยแล้วก็พอมาเจอหน้าแล้งที่ผ่านมาร้อนมากอยู่ไม่ได้ยุบกอนำออกมาอยู่ข้างนอก ตอนนี้งอกขึ้นมาใหม่สวยงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะใหญ่มากใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆ แต่ก้านเขาไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะบอนชนิดเนี้ยใบใหญ่ก้านไม่แข็งแรงต้องค้ำชูก้านเขาค่ะ ชายชนคะ ปีที่แล้วนี่สะพรั่งแล้วก็ป้ายสวยเต็มกระถางไปหมดสวยสะพรั่งมาก ดูปีนี้ออกมาป้ายหายหมดแล้วค่ะเพื่อนๆไม่มีแม้แต่ใบเดียว <laughs> ดินเขาดินเดิมเนาะเนี่ย โอ้จะทำแบบไหนให้เขามีป้ายขึ้นมาเนาะเดี๋ยวสงสัยจะต้อง โกยดินเก่าออกแล้วเติมดินใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆกระถางนี่ก็กระถางใหญ่อยู่แล้วเนาะ โอ้ต้องหาวิธีให้เขาป้ายค่ะถ้าเขาป้ายเขาจะสวยมากเลยชายชนเนี่ย กระถางนี่ค่ะบอนเก่าบอนโบราณอันนี้เป็นบอนที่แนะนำให้เลี้ยงค่ะสีปราดค่ะ หน้าใบเขาจะคล้ายๆหงสุวรรณค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เขางอกขึ้นมาใหม่ใบเขาก็เลยจะไม่ค่อยแหลม แต่ถ้าเขาอยู่นานๆไปอายุเยอะนี่ปลายเขาจะแหลมใบเขาจะเรียวๆแล้วก็สวยงามมากบอนใบดกบอนที่ทนแล้งทนแดดทนฝนอันนี้ยายเลี้ยงเข้ามาตก3 ปีแล้วค่ะลูกดกมากเลยค่ะเนี่ยปีนี้นำออกมาอยู่นอกตู้เมื่อก่อนเลี้ยงในตู้ค่ะ องค์หญิงทอฝันค่ะกระถางนี้ ใบไม่ค่อยโดกเลี้ยงนอกตู้เนาะใบนี้งอกขึ้นมาใหม่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยมีความป้ายตรงนี้ ในใบ มาไม่ป้ายเยอะค่ะป้ายแค่นิดหน่อยตอนที่ยายได้เข้ามา ใบเล็กๆต้นเล็กๆนะป้ายเยอะนะคะแต่พอเลี้ยงมาเลี้ยงมาความป้าย ไม่ค่อยมีเริ่มมีป้ายแล้วค่ะความสวยเริ่มมาละตอนอดีตเคยแรท็อป 10 อีกตัวหนึ่ง สวยมาก สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ เพชร7สีค่ะงอกขึ้นมาใบไหนความด่างความป้ายสีสัน ไม่ผิดหวังค่ะ ให้ภาพฟ้องกันแล้วกันเนาะ เลี้ยงนอกตู้นะคะเนี่ยความสวย มีให้ชมตลอดค่ะไม่ผิดหวัง แต่ละใบงอกออกมาเนี่ยค่ะด่าง แบบนี้เลย ไม่เลี้ยงในตู้แล้วค่ะเลี้ยงนอกตู้นี่แหละ ฝนตกดีใบก็จะสะพรั่งสดชื่นสวยงามแบบนี้เลยค่ะ อันนี้มีเรื่องเล่าค่ะเพื่อนๆใจหายหมดเลย ด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการนี่แหละใบเนี้ยงอกขึ้นมาใหม่ยังไม่ทันกลางใบดีแล้วเขาแบบชูหน้าใบออกมาผิดรูปผิดร่างแบบนี้ค่ะยายก็ด้วยความหวังดีเนาะ มาจับเขาหันหน้าออกมาทางเนี้ยค่ะเพื่อนๆคอใบเขาหักเกาะเลยเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ยเนี่ยค่ะหักเปาะแล้วก็มี ยางเขาออกมาโอ้ยยายใจหายหมดเลยค่ะเพื่อนๆยายรีบจับเขามาหันหน้าไว้อย่างเดิมแบบเนี้ยโอ้ยพอ 2-3 วันมาดูค่ะเพื่อนๆเขาไม่เหี่ยวไม่เฉาแสดงว่าคอเขาเชื่อมติดกันแล้วค่ะเนี่ย <laughs> มหัศจรรย์มากเนี่ยดูความมหัศจรรย์ของเขาค่ะเนี่ยยายทำคอเขาตรงเนี้ยหัก แล้วเขา ยายก็กลับคืนให้เขามาอยู่เหมือนเดิมแล้วเขาเชื่อมต่อกันเองค่ะเนี่ยโอ้ดีมากเลย บอนเก่าบอนโบราณหริพุนชัยหรือว่า มนลับแลมนลับแลนี่เขาไปตั้งชื่อใหม่ สวยมากเลยค่ะเนี่ยยายได้เข้ามาแบบในนามไม่ ทราบชื่อส่งใบโบราณมากเลยค่ะเนาะ <laughs> ฝนตกชุก อากาศชื้นเริ่มจะเป็นหวัดเป็นไอกันเนาะดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงคลิปนี้พาชมกันแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ